พุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ ยืนหยัดทั้งกายและใจ บนเส้นทางแห่งการกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ด้วยมุ่งมั่นตั้งใจน้อมแสดงกตัญญูบูชา แด่มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร ณ อนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่ง ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ห้า อันเกิดขึ้นจากดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และการสานต่อปณิธานของศิษยานุศิษย์ทั่วโลก โดยในวันที่ สอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความเป็นระบบระเบียบสงบเสงี่ยม สง่างาม น่าเลื่อมใส จะปรากฏให้ทัศนานุตริยะอีกครั้ง และพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รูป พร้อมแล้วที่จะประกาศธรรมชัยด้วยธรรมยาตรา ความเคารพเทิดทูนบูชาที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร เชื่อมโยงดวงใจของศิษยานุศิษย์ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนพร้อมร่วมฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ ยืนหยัดประกาศมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ด้วยมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะแสดงกตัญญูบูชาในเส้นทางแห่งการค้นพบวิชาธรรมกายและการปราบมาร ณ อนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่ง ตั้งแต่สถานที่ที่ท่านเกิดด้วยรูปกายเนื้อ สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต สถานที่เกิดในเพศสมณะ สถานที่เกิดด้วยกายธรรม สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก สถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย ซึ่งต่อมาได้ขยายวิชาธรรมกายมาที่วัดพระธรรมกาย อันเป็นจุดเริ่มต้นการเห็นอันประเสริฐในเส้นทางธรรมยาตรา และอนุวินาทีต่อจากนี้ไป ก้าวย่างสู่ปีที่ห้าแห่งการแสดงกตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารกำลังปรากฏสู่สายตาชาวโลกอีกครั้ง ธรรมยาตรา กตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ปีที่ห้า วันที่สองถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ปีที่ห้า เริ่มขึ้นในวันเสาร์ที่สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ หลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระมหาเถรานุเถระ ก้าวนำพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รูป ยาตราออกจากมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ไปบนเส้นทางสายทองคำ อันเกิดจากการที่ผู้มีบุญจำนวนมาก มาร่วมโปรยดาวรวยให้การต้อนรับ นับเป็นการสั่งสมบุญใหญ่รับศักราชใหม่ที่สร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิต และยังเป็นการรักษาวิถีปฏิบัติอันดีงามในการมาต้อนรับพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ เพื่อร่วมประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา ผ่านพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
สิ่งที่เราได้มาทำในวันนี้เป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มใจและเป็นสิ่งที่ผมรอคอย ทั้งปีนะครับ การได้นำวิชาธรรมกายโดยมีรูปเหมือนทองคำของพระเดชคุณหลวงปู่ ออกเดินทางไปให้ชาวพุทธที่ยัง ไม่มีโอกาสนะครับ ได้สร้างบุญกับเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ปลื้มใจแล้วก็ผมก็ขอนำบุญนี้นะครับ มาฝากทุกท่านในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เนี่ยนะครับ
นับจากนี้ไปเนี่ยทุกอนุวินาทีมีคุณค่าอย่างยิ่ง ต่องานการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะคะ เพราะภาพของการมารวมตัวกัน ของพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยยังมีพลังนะคะ เมื่อถูกเผยแผ่ออกไป สู่สายตาของชาวโลกนะคะ จะไปปลุกศรัทธาที่อยู่ในใจของท่านผู้มีบุญนะคะ ให้หันมาสนใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาของเราก็จะถูกยอยกให้สูงส่งนะคะ และกลับมาเฟื่องฟูได้เหมือนครั้งยุคโบราณกาลได้จริงนะคะ ก็ขอให้ท่านมาเป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ งานการงานเกี่ยวกับพระศาสนาในครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะ
ก็วันนี้เป็นปีแรกและเป็นครั้งแรกที่ได้มาโรยดอกดาวเรืองครับผมรู้สึกรู้สึกปลื้มรู้สึกประทับใจรู้สึก รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่รู้สึกดีมากครับเพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนและพอเห็นทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเริ่มทำบุญในปีใหม่ๆรู้สึกภูมิใจและปลื้มมากปลื้มปิติมากเลยครับผม
บรรยากาศเป็นมันเหมือนกับว่ามันมีพลังที่เราก็บอกไม่ถูกว่ามันรู้สึกยังไง แต่ต้องเป็นคนที่มาเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันรู้สึกยังไง มันมีความสุขยังไง มันมีความปิติยังไงนะครับ มันมีความปลื้มทุกอารมณ์ทุกจังหวะนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีแค่ไหนที่เกิดมาเป็นชาวพุทธครับ เราโชคดีแค่ไหนที่เกิดมาเป็นอยู่ในร่มกายของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ มาลองสัมผัสดู อยากให้ทุกคนมาลองซึมซับได้รับรสบรรยากาศ แล้วก็ความรู้สึกนะครับ ที่เกิดขึ้นณขนาดนี้นะฮะ
For the whole setting next to the Dhammakaya temple and with the monks walking around, it's very peaceful and calm inside. I feel very joyful and impressed with the dedication of the monks to the Dhammakaya. So it's very impressive today to sit here and to see the monks and everyone who is supporting the monks as well today.
然后在现场每喊一声洒吐的时候，都觉得眼泪都要流下来了，因为那个眼泪是非常法喜的一个眼泪，是没有办法克制的，就是它会不自觉的一直从眼睛的眼角中流出来，因为觉得太殊胜了。如果是那么，呃，在这里也要非常的赞叹法胜大师每一年都举办这么盛大、这么殊胜的一个活动。呃，让一直在学习静坐的我能够更有信心，在学习龙普教导的静坐方法、法身法门，让我升起了更无比的嗯坚强。
การเห็นอันประเสริฐทำให้เกิดกระแสบุญหลั่งไหลไปที่ใจ สร้างความปลาบปลื้มจนต้องแสดงความยินดีผ่านเสียงแซ่ซ้องสาธุการ อันนำไปสู่การผสานศรัทธาของสาธุชนหลายหมื่นคน ที่มาอยู่บนเส้นทางแห่งการแสดงกตัญญูบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ที่ทอดยาวจากมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มุ่งไปยังมหาธรรมกายเจดีย์ โดยมีพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ ญาตราเป็นแถวเป็นแนว เป็นระบบระเบียบ สงบเสงี่ยม สง่างาม น่าเลื่อมใส ทบทวีความปลาบปลื้มในดวงใจให้บังเกิดขึ้นสุดจะนับจะประมาณ
ตลอดที่มีการจัดกิจกรรมอย่างนี้สี่ปีที่ผ่านมา ก็ไม่เคยขาดในการที่จะมาต้อนรับเลยค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ท่านมีมโนปณิธานที่สูง ที่จะพาพวกเราให้หลุดพ้นจากวัฏฏะนี้ แล้วกิจกรรมอย่างนี้ถ้าใครไม่ได้มาสัมผัสจะไม่รู้เลยค่ะว่ามันปลื้มแค่ไหน ปลื้มแบบลืมไม่ลงเลยค่ะ ทุกปีที่ใกล้ถึงเวลานี้จะแบบตื่นเต้นมากรอคอย และก็ตั้งใจเสมอแม้จะมีอาการเจ็บป่วยยังไงก็จะมาให้ได้ค่ะ
ความสำคัญมากมายเลยนะคะ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโล ก็สอนให้เราสร้างความดีค่ะ พระคุณของท่านเปี่ยมล้นเหลือประมาณค่ะทำให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวรักษาศีลห้า เป็นครอบครัวธรรมกาย และก็สำคัญยิ่งนะคะ เราเรารักษาความดีสากลไปตลอดชีวิตในครอบครัวเราเลยค่ะ
ก็รู้สึกปลื้มมากเลยที่ได้ทำกิจกรรมนี้ค่ะ เพราะว่ารอคอยมาหนึ่งปี ตั้งแต่ธุดงค์ครั้งที่แล้วจบ แล้วก็ถ้าไม่มีหลวงปู่เราก็จะไม่มีวันนี้ ชีวิตเราดีขึ้นทุกทุกเรื่องเลย ตั้งใจอย่างมากอย่างมาก เพราะว่ารอคอยและปลื้มมากด้วย ก็อยากจะเชิญชวนลูกหลานหลวงปู่ ทั่วโลกให้มาร่วมกิจกรรมค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรก เพิ่งจะเริ่มวันเป็นวันแรกยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือน มีเวลาอีก สามสิบ วันสำหรับการได้มาร่วมกิจกรรมที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตค่ะ
อิริยาบถสงบเสงี่ยมสง่างามของพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ และการแสดงออกซึ่งความเคารพของพุทธศาสนิกชน สร้างความอัศจรรย์ให้เป็นที่ประจักษ์ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมา และที่กำลังย่างเข้าสู่ปีที่ห้า ได้ทำให้ผู้มาในภายหลังเกิดกุศลศรัทธา ตั้งตาคอยที่จะมาสัมผัสความอัศจรรย์ด้วยตนเอง จึงได้ชักชวนหมู่ญาติและบุคคลอันเป็นที่รักมาต้อนรับพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญร่วมกัน เดือนมกราคมของทุกปีจึงมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาสักการะรูปเหมือนทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารและร่วมต้อนรับพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญเป็นจำนวนมาก ซึ่งปีนี้กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาจัดขึ้นณอนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่ง และจะไปบูรณะพัฒนาวัดวาอารามที่ตั้งอยู่ในเส้นทางพระผู้ปราบมาร นับเป็นโอกาสอันทรงคุณค่าในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมกันนี้ยังเป็นการเชื่อมโยงความสามัคคีของชาวพุทธในชุมชนน้อยใหญ่ ให้กลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
ตั้งแต่ปีที่แล้วหนูมาหนูก็ ตั้งแต่เห็นพระองค์แรกหนูก็ปลื้มปลื้ม ปลื้มจนทะลุหัวใจจะออกมาเลย อยากจะบอกทุกๆคนว่าให้มาทำบุญที่นี่ แล้วก็ใครก็ได้อย่า อย่าแต่ทำงานอย่างเดียว หาเวลามีอ่ะอยากจะมารับพระธุดงค์ค่ะ ให้การมารับพระธุดงค์ ต่อไปหนูจะปีหน้าหนูจะพามาอีกค่ะ
โอกาสที่เราจะได้มากราบพระที่มีความตั้งใจมากอย่างนี้ ก็หาไม่ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราก็ เคลียร์งาน เคลียร์เวลาว่าง เคลียร์โอกาส เพื่อที่จะได้มารับ การเดินธรรมยาตราแบบนี้
พุทธบุตรธรรมยาตราของหลวงพ่อค่ะ เตรียมตัวมาเป็นเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจอะค่ะที่ที่มี ที่มีการเดินแบบนี้อีกรอบนึงอะค่ะ คือหลวงปู่ชี้นำทางให้เรามีความรู้สึกว่ารู้สึกว่ามีพระภายในในตัวค่ะ แล้วก็สิ่งที่หลวงปู่สอนก็คือเราสามารถทำได้ทุกคน และเชื่อมั่นในสิ่งที่หลวงปู่สอนนะคะ ก็เลยก็เลยศรัทธาในสิ่งที่หลวงปู่พูด ในสิ่งที่หลวงปู่แนะนำอะค่ะ
การที่มาทุกปีเนี่ยก็มีความตั้งใจแล้วก็ชวนหมู่ญาติแล้วก็เพื่อนมาด้วยกันตลอดนะคะเพราะคิดว่าเป็นบุญใหญ่ ไม่อยากจะพลาดสักบุญสักปีเลยค่ะปลื้มใจมากที่ได้มานั่งตรงนี้ค่ะเพราะว่า เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วคนที่มาใหม่ๆหรือพวกที่เขามาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาได้มาเห็นเหมือนการเผยแพร่ให้พวกเขาไปขยายต่อในประเทศของเขาและชักชวนคนมาค่ะแล้วเราเองก็ปลื้มมากแล้วก็อยากจะให้ภาพนี้แผ่ออกไปทั่วโลกอะค่ะเพราะว่าจะได้ ทำให้ทุกคนทั่วโลกได้เข้าใจพระพุทธศาสนาและจะได้รู้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เป็นหนทางที่จะให้โลกนี้สงบสุขอะค่ะ
นับจากนี้ไป จะเป็น สามสิบ วันแห่งการแสดงกตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร ความอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะเป็นแบบอย่างให้คนทั่วโลกได้หันกลับมามองว่า ชาวพุทธเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างไร ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ทุกอนุวินาทีจึงมีคุณค่ามหาศาล เพราะได้สร้างโอกาสอันดีให้ผู้มีบุญทั่วโลกเดินทางมาตามระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในเส้นทางที่ท่านเลือกลงมาเกิด และดำเนินต่อเนื่องจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งอนุสรณ์สถานแต่ละแห่ง มีหนึ่งเดียวในโลก การที่อนุชนรุ่นหลังมาตามระลึกนึกถึงท่าน ย่อมเป็นการประกาศบารมีธรรมอันไม่มีประมาณของพระผู้ปราบมาร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายให้หวนกลับคืนสู่โลกนี้อีกครั้ง และเป็นการยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงส่ง ย้อนรอยความรุ่งเรืองยุคพุทธกาลให้ปรากฏในสังคมปัจจุบัน